สวพอุบลช่วยประชาชน
ก็เห็นบอกว่าประปาในพื้นที่ของคำน้ำแซบวารินชำราบ
ครับ
ก็ไม่สามารถใช้การได้เนื่องจากว่าทางการไฟฟ้าวารินเนี่ย
ครับ
งดจ่ายกระแสไฟฟ้า
เราจะไปคุยกับคุณคมสันบุญเอี่ยมนะครับ
ค่ะ
ผู้จัดการประปาส่วนภูมิภาคอุบลราชธานีครับสวัสดีครับผู้จัดการครับ
ค่ะ ผู้ ผู้จัดการคมสันสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมท่านพิธีกรทั้งสองท่านครับ
ครับ
ค่ะเอ๊ะตกลงวันนี้เห็นมีประกาศจากการประปามาว่าการไฟฟ้าเขายกเขางดจ่ายไฟใช่ไหมคะแล้วก็ส่งผลให้มีผลกระทบเรื่องของน้ำประปาไม่ไหลในพื้นที่ของคำน้ำแซบวารินใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับ ครับ
ค่ะ
อ่าเรียนเรียนอย่างนี้ครับก็ในในส่วนของเอ่อวารินชำราบนะครับ
ค่ะ
คือเราเรามีสถานีจ่ายอยู่หนึ่งแห่งนะครับอยู่ที่เขาเรียกว่าโพโพมูลนะครับ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ตรงโพมูลเนี่ยนะครับก็ก็จะจ่ายผลิตน้ำจ่ายให้กับอำเภอวารินชำราบทั้งหมดนะครับ
ครับ
ค่ะ
ในส่วนของไฟฟ้าเนี่ยที่มีการปรับปรุงกระแสไฟฟ้าในส่วนของสายไฟหรือว่าระบบของเขานะครับ
อืม
ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับแถวที่เราผลิตน้ำประปา
ครับ
อ่านะครับก็เลยทำให้เราเนี่ยซึ่งเครื่องเครื่องยนต์กลไกทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยเราใช้ไฟฟ้า
ครับ
เป็นต้นกำลังในการปั่นปั่นเขาเรียกเป็นมอเตอร์นะครับที่ที่จะสูบน้ำขึ้นมาหล่อเลี้ยงระบบผลิตของเราอะครับ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ซึ่งใช้เวลาไม่นานนะครับประมาณสักเมื่อกี้นี้ก็ก็คุยคุยกันแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ไฟฟ้าปกติละนะครับใช้เวลาประมาณ
อืม
อืม
ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
อืม
แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าตอนที่ไฟดับเนี่ยนะครับ
ฮะ
เราไม่สามารถสูบน้ำเข้าไปในระบบได้
ค่ะ
ครับ
นี้ไม่สูบน้ำเข้าไปในระบบได้เนี่ยก็คือการที่เราจะคืนแรงดันหรือปริมาณน้ำเข้าไปในเส้นท่อเนี่ยมันจะใช้เวลานาน
เออ
อ่าครับผมมันก็เลยทำให้คือคือในส่วนของของของบริเวณใกล้เคียงเนี่ยจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่
ครับ
ปัญหาเนี่ยจะไปอยู่แถวปลายๆนะครับ
อืม ครับ
อ่าโซนที่ออกไปทางมออุบลโซนแถวแถวอ่าเขาเรียกคำแสนสุขนะครับบ้านหมู่บ้านแสนสุขครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ประชาแสนราชอะไรแถวเนี้ยนะบ้านธาตุอะไรแถว
ครับ
อืม
เนี้ยครับ
ครับ
ค่ะ
ที่อาจจะไหลช้ากว่าดูตอนนิดนึง
ครับ
ครับผม
เครื่องปั่นไฟ ไฟหลังจากไฟดับนี่เราไม่มีเครื่องปั่นไฟสำรองเหรอครับ ท่านผู้จัดการ
อ่าอย่างนี้ครับผมเรียนอย่างนี้คือเครื่องปั่นไฟสำรองเนี่ยนะครับได้แค่ระดับหนึ่ง
ครับ อืม
ครับเพราะว่าตัวตัวของของมอเตอร์เนี่ยนะครับ
ฮะ
ทั้งแรงต่ำและแรงสูงเนี่ย มันขนาดใหญ่มาก
โอ
ค่ะ
้
อ่ามันไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเล็กๆเอามันเอาไม่
เครื่องปั่นไฟเอาไม่อยู่นะฮะ
อืม
อยู่ครับคือเราเรามีเนี่ยเป็นเครื่องเครื่องเครื่องยนต์ดีเซล
อืม ครับ
ครับสำหรับสำหรับสูบจ่ายน้ำเนี่ยซึ่งมันมันก็ได้ประมาณสัก
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ
อืมครับ
ก็ไม่ไม่เพียงพอคือในส่วนของของปลายปลายเนี่ยก็จะมีปัญหา
ครับ
แต่ว่าเนื่องด้วยเขาเขาไม่ได้ดับนาน
อืม
นะครับ เราเราก็ยังไม่ทันได้เดินเครื่องเครื่องเครื่องยนต์นะครับ
ค่ะ
อ๋อ
ผมอ่านี่เรียนให้ทราบไว้เบื้องต้นครับผม
ฮะ แต่ว่าดับนานไม่ดับนานก็ตาม
ดับบ่อยอะค่ะ
ก็มีผลกระทบต่อเราเหมือนกัน
ก็แน่นอน
ค่ะ
ครับแน่นอนแน่นอน
ค่ะผู้จัดการคะ อย่างที่เขาประกาศดับน่ะ โดยปกติก็จะประมาณ แปดโมงเช้าถึง เก้าโมง หลังจากที่เขาดับแล้วเนี่ยนะคะ พอเขาปล่อยสัญญาณไฟมา เราต้องใช้เวลาประมาณเท่าไรคะ กว่าที่จะจ่ายน้ำได้ปกติ
น้อย อย่างน้อยเลยนะพี่นะ
ค่ะ
สี่ชั่วโมง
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 ปลายท่อ
โอ้ ค่ะ
โอ
จากปก้ตินะครับ
ครับ
อืม ค่ะ
อ่าต่อต่อหนึ่งครั้งเป็นอย่างน้อย
อ๋อ อย่างน้อย สี่ ชั่วโมงนะ
อย่างน้อย
อาจ
ใช่
บางทีอาจจะมากกว่าก็ได้นะครับ
จะห้า ค่ะ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะมากกว่า
โอ้ครับ
อืมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันไหนดับเนี่ย
ครับผม
ก็เหมือนกับมีผลกระทบเกือบทั้งวันสิคะ ถ้าอย่างงั้นใช่ไหมคะ
ถูกครับถ้าเช้าเย็นเนี่ยก็
ทั้งวัน
เกือบทั้งวันเลย
อื
ครับ
อืมค่ะ
มได้คุยกับไฟฟ้า
โอ้ ครับผม
ได้คุยกับการไฟฟ้าบ้างไหมครับ
ทำไมเขาดับบ่อยจังอะคะ
เอ่อครับคือคืออันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขาเขาก็เป็นแผนซึ่งอยู่ในอยู่ในกระบวนการปรับปรุงระบบของเขาด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
อ่าเราเราก็พูดคุย
อืม
ว่าในส่วนของไฟฟ้าเนี่ยเขาเขาจะพยายามไม่ทำนาน
ค่ะ
ครับแต่ยกเว้นยกเว้นอาจจะเป็นช่วงที่เขาจะแจ้งเราว่า
อืม ค่ะ
อืม
เฮ้ยอุปกรณ์ทั้งหลายทั้งปวงของเขาเนี่ยอันนี้จะต้องทำนานนะเราเราก็จะเตรียมแผนรองรับนะครับผม
อืม ค่ะ ค่ะๆ
อืม
อ่าครับ
อ๋อเนาะ
ครับ
เพราะ
แล้ว เอ่อสรุปว่าวันวันนี้ตอนนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะมีไหลอ่อนไหลค่อยตรงไหนจะเตือนประชาชนยังไงบ้างครับผู้จัดการครับ
ครับ เอ่ออย่างนี้ครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือในในวันนี้เนี่ยก็คือพื้นที่วารินเป็นหลัก
ค่ะ
ครับ
ครับ
พื้นที่วารินเป็นหลักก็คือในส่วนของของพื้นที่สูงนะครับพวกพวกอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้นะครับพวกบ้านธาตุเอพวกแสนสุข นะครับอ่าพวกอ่าเลยมออุบลขึ้นไป
ครับ
ครับอ่าอันนี้อันนี้จะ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 มีปัญหาน้ำไหลอ่อนช่วงนี้แต่ว่า ก็ก็มันจะค่อยๆดีขึ้น
อืม
ค่ะ
ครับ
อืม
อ่ามันจะค่อยๆดีขึ้นเพราะว่าต้องต้องเรียนนิดนึงว่า
อืม
เราเนี่ย ไม่สามารถปล่อยได้เร็วหรือแรง
ค่ะ ค่ะ
ได้ทันทีทันใด
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับอ่าเพราะว่าถ้าเราเร็วเนี่ยท่อจะแตก
อืม ค่ะ
โอ้
ครับถ้าแรงมากน้ำจะขุ่น
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ก็เราจะค่อยๆค่อยๆเพิ่มแรงดันไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
ๆ
งั้นทางที่ดีควรจะสำรองน้ำไว้นะครับโดยเฉพาะวาริน
ใช่คือในหลักการเนี่ยนะครับถ้า ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอันนี้อันนี้โดยโดยประปานะครับคือผมไม่ได้ผลักภาระไปที่ผู้ใช้น้ำนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยในกรณีที่เรามีถังพักเนี่ย
อืม ครับ ฮะ
รองน้ำไว้พอได้ใช้สักหนึ่งวันเนี่ยนะครับผมว่าอันนี้เนี่ยเราจะไม่ไม่รู้สึกมีผลกระทบเลย
เออ ครับครับ
อืม
ครับครับผม
ค่ะๆ
ครับถ้าหากว่าเดือดร้อนจริงๆเนี่ย
เดือดร้อนจริงๆ
ไม่ไม่มีสำรองน้งสำรองน้ำไว้เลยแล้วก็บางพื้นที่อาจจะต้องวันสองวันเนี่ยทำไงดีฮะ
ทำไงคะ
อันนี้อันนี้อันนี้เราก็จะมีเบอร์โทรศัพท์แจ้ง
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ถ้าแจ้งเรานี่ทางเราไปช่วยยังไงอะคะ
โทร ศูนย์สี่ห้า
ค่ะ
ศูนย์
สองสี่สาม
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 เก้าหนึ่งศูนย์
เก้าหนึ่งศูนย์ค่ะ
เก้าหนึ่งศูนย์นี่คือจะมีน้ำไปให้ใช้สำรองก่อนใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับเราก็จะมีรถน้ำไปบรรเทาปัญหาเบื้องต้นให้
อ๋อ อืม ค่ะ
ครับผม
คือตอนแรกดิฉันก็สงสัยอยู่ค่ะว่า
ครับ
ถ้ามีปัญหาแจ้ง เอ๊ะ แจ้งทำไมนะ เมื่อน้ำมันก็ไม่ไหล <chuckles> อันนี้ก็คือจะมีน้ำไปบริการอยู่
จะมีน้ำไปใช้นิดหน่อย
อ่าอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวผมเรียนอย่างนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
ของเราเนี่ยตอนนี้เรามีสถานีผลิตอยู่สามแห่งที่อุบล
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ่านะครับก็คือหนึ่งก็คือที่กุดลาดนะครับด้านบน
ครับ
กุดลาด
ครับอันนั้นเราก็จะมีสถานีผลิตอยู่หนึ่งพันลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับที่ท่าวังหิน นะครับตรงใกล้ๆโรงเรียนเบญ
ค่ะ
นะครับเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง
ค่ะ
นะครับ
ครับ
นะครับแล้วก็ที่โพมูลนะครับที่ที่ของวารินเมื่อกี้เนี่ยก็คือ
โพมูล ค่ะ
แปดร้อยลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง
ครับ
นะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการปรับปรุงซึ่งในในในสามพื้นที่เนี้ย
อืม
โดยปกติแล้วเนี่ย จะไม่ค่อยเกิดปัญหาพร้อมกัน
ค่ะ
อืม
อ่านะครับเพราะฉะนั้นใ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 นแต่ละที่เนี่ยเราก็จะมีน้ำที่สำรองพอจะ
อืม ไปช่วยประชาชน
นำไปช่วยเหลือผู้ใช้น้ำในกรณีขาดแคลนจริงๆได้ครับผม
ฉุกเฉิน จ้ะจ้ะ
ครับ
อ่า นิดหนึ่งค่ะผู้จัดการขา หลายคนบอกว่าหยุดบ่อยๆแบบนี้ช่องทางในการประชาสัมพันธ์แจ้งประชาชนนี่เราใช้ช่องทางไหนบ้างอะคะ
ใช่ เอ่อตอนนี้เราเราเน้นช่องทาง เฟซบุ๊ก
อา
นะครับกับ
ค่ะ
ส่วนของเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรนะในส่วนของเว็บไซต์ของทาง เอ่อทางประปาเขตแปดนะ
การประปาเปล่าคะ
โอ
ครับแล้วก็ใน
อ๋อ
้
ส่วนของสื่อมวลชนที่เรา
ค่ะ
อยู่ในกลุ่มของ
กลุ่มไลน์
กลุ่มไลน์
ทำ
ครับ
อืม
อันนี้อันนี้เราก็จะพยายามอันนี้เป็นหลักเพราะว่าบางครั้งเนี่ยก็คือต้องต้องเรียนนิดนึงในในส่วนของไฟฟ้าเราก็ไม่ได้ว่าใครนะ
ค่ะๆค่ะ อืมค่ะ
ครับ
เอกสารเนี่ยก็เพิ่งมาเมื่อเมื่อเมื่อวานนะครับ
เข้าใจค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ก็มีคนว่าอยู่ค่ะว่า
โอ้
เอ๊ะไฟฟ้างดจ่ายไฟทำไมประปาเป็นคนแจ้ง
ผม
อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ค่ะ
<laughs>
ผมก็ก็คือคือผลกระทบของเราเนี่ยมันมันมันจะเป็นวงกว้างกว่าอันนี้
ค่ะ
เออ
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ
ค่ะ อา
ครับ
หมายความว่าในในในส่วนของเราเนี่ยในพื้นที่ตรงที่เขาปรับปรุงเนี่ยโอเคอาจจะเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ผลกระทบในในวงกว้าง
ค่ะๆ
อื
อืม
นะครับ
ม
ก็คือ
ค่ะๆ
ครับ
อาจจะอยู่แถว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 โซนหมู่บ้านใกล้ๆกับโรงโรงสูบเราอะครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับผม
งั้นใครอยากจะดูติดตามว่าน้ำแต่ละวันจะเป็นยังไงเนี่ยก็เข้าไปที่
ค่ะ
Facebook การประปาส่วนภูมิภาคอุบลราชธานีนะครับ
ได้ได้
อ่า
ค่ะ
ได้
ก็จะแจ้งอยู่ตลอดเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้น้ำจะไม่ไหลนะเดี๋ยวไฟดับอะไรต่างๆนี่ก็จะมีแจ้งอยู่ตลอด
อืม
เราก็ก็พยายามพยายามให้ให้อัปเดตที่สุดนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่
ๆ ที่ทำอยู่ก็ดีแล้วนะคะ
นิดนึงครับพี่ ในส่วนของของโอเคในกรณีที่ปกตินะหมายความว่าเราจ่ายน้ำปกติเนี่ย
ค่ะ
ในเรื่องของการแจ้งปัญหานะครับ
ครับ
เราเราเราอยากให้แจ้งเป็นสถานที่หรือว่า ตำแหน่ง
อืม
ให้ชัดเจน
ชัดเจน
นิดนึงอ่านะครับผมผมเคยเรียน
ค่ะ
เอ่อทางเหมือนกับบางทีเราบอกว่าถนนเส้นนี้ บางครั้งเนี่ยเราไปหามัน
หาไม่เจอ
หาไม่เจอ
มันไม่เจอ
ค่ะค่ะอืม
ครับ บางครั้งเนี่ยมันเป็นเฉพาะจุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็อยากได้เป็นเป็นเป็นบ้านเลขที่
อืมๆ ๆ
ใครจะแจ้งนี่แจ้งเป็นบ้านเลขที่ให้ชัดเจน
ใช่ใช่ครับ
ตำบลถนนหมู่หรืออยู่ใกล้กับอะไรเบอร์โทรศัพท์อะไรเนี่ยให้ชัดเจนเลยนะฮะ
ก็ขอบคุณขอบคุณจริงๆเลยครับอันนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ
ฮะฮะ
ค่ะ
เราไปดูทุกรายครับไม่ได้
จ้ะ
ครับ
ได้ค่ะผู้จัดการ
ขอบคุณครับผู้จัดการครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับครับผม
ขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะ
ยินดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ท่านคมสันบุญเอี่ยมนะครับ
ค่ะ
สวพอุบลช่วยประชาชน